สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่การมีเมนูมาแนะนำอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นเมนูไทยๆค่ะต้มกะทิสายบัวปลาทูนะคะเป็นปลาทูนึ่งนะคะ เครื่องปรุงเรามีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะเขามีสายบัวปลาทูนึ่งกะทิคั้นสดหอมแดงพริกไทยเม็ดกะปิน้ำส้มมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บน้ำปลาแล้วก็รากผักชีค่ะเพื่อนๆนะคะเครื่องปรุงเราก็มีแค่นี้เองนะคะง่ายๆนะคะแล้วก็ทำ แล้วก็อร่อยค่ะเพื่อนๆนะคะต่อไปนะคะก็เอาครกมาเลยค่ะนะคะจัดการใส่หอมแดงนะคะที่เราปอกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะใส่ครกตำนะคะ ตำให้พอแหลกปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่พริกไทยเม็ดของเราเลยค่ะตามด้วยนะคะรากผักชีนะคะเพื่อนๆนะคะตำเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ พี่การมีสูตรอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะเมนูนี้อร่อยมากนะคะเป็นเมนูโบราณนะคะเพื่อนๆทำกินมาสมัยปู่ย่าตายายแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ พอแหลกได้ที่แล้วนะคะเราก็ใส่กะปิค่ะใส่กะปิลงไปนะคะ1ช้อนนะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นกะปิของระนองนะคะเป็นกะปิกุ้งนะคะไม่ใช่กะปิเคยค่ะ เป็นเขาจะฟูๆนะคะ พอตำเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ พี่การก็เอากะทิตั้งไฟนะพอเดือดเสร็จสับเรียบร้อยเราก็คนสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องปรุงของเราที่เราตำไว้ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ความหอมเริ่มมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่กับเครื่องกันแบบจุกๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะคนเขานะคะให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆแล้วก็รอเขาเดือดนะคะ ต้องพยายามคนเอาไว้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเดี๋ยวกะทิเขาจะเป็นลูกๆเราไม่น่าทานนะคะ หอมก็มา พริกไทยก็กลิ่นโชยเลยค่ะเพื่อนๆ พอเขาเดือดได้ที่เดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะนี่ค่ะเริ่มเดือดแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวใส่สายบัวไปก่อนเพราะว่าสายบัวเขาจะสุกยากนะคะเพื่อนๆค่ะ จัดการใส่สายบัวก่อนเลยค่ะ สายบัวก็ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ รอกปอกเปลือกหั่นทำเป็นท่อนๆ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ นะคะ พอใส่เสร็จสรรพเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ เอาฝาหม้อปิดเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆเขาจะได้สุก พอเดือดได้ที่เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะเพื่อนๆแล้วก็น้ำส้มมะขามเปียกค่ะ แบ่งใส่นะคะเพื่อนๆลองชิมดูก่อนนะคะจะเอาเปรี้ยวนำนะคะหรือว่าจะเอาหวานนำก็แล้วแต่นะคะแต่วันนี้พี่การใช้แบบ เปรี้ยวหวานนะคะเปรี้ยวหวานนะเค็มหน่อยๆนะคะเพราะว่าเค็มจากน้ำปลานะคะกะปิของพี่การไม่เค็มนะคะเพราะว่าเป็นกะปิกุ้ง ของระนองแท้เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้สีสันเริ่มมาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะน่าทานมากๆปลาทูนึ่งเนี่ยพี่การจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะเพราะว่าปลาทูเนี่ยเขาสุกแล้วถ้าเราใส่ไปเลยเนี่ย ปลาทูเขาจะเละง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะเราต้องใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ พอ สายบัวเขาเริ่มสุกเนี่ยเราก็ค่อยใส่ปลาทูนึ่งลงไปนะคะ ค่ะพอเดือดได้ที่อีกรอบหนึ่งเราก็ทยอยใส่ปลาทูนะคะปลาทูนี่ จะเพื่อนๆจะใช้แกะเป็นชิ้นก็ได้นะคะแต่วันนี้พี่การใส่เป็นตัวเลยค่ะแบบจัดให้เห็นเลยค่ะว่าเนี่ยค่ะปลาทูเป็นตัวเลยค่ะ แล้วก็ไม่เละด้วยค่ะ ทานง่ายนะคะ ต้องการความสวยงามใส่ทั้งตัวเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ แล้วเติมด้วยหัวกะทินะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายจะได้น่าทานนะคะเพื่อนๆ ปิดฝาไว้สักนิดนึงรอเขาเดือดเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เปิดออกมานะคะก็น่าทานแล้วค่ะเพื่อนๆข้าวสวยร้อนๆตักมารอเลย เดี๋ยวเราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลาทูเป็นตัวๆนะคะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ปิดเตาเลยค่ะ เอาถ้วยมาตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ปลาทูของเราก็เป็นตัวๆเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้นี่ข้าวสวย1จานคงไม่พอนะคะเพื่อนๆค่ะต้องเบิ้ลแล้วค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะต้มกะทิสายบัวของพี่การน่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูนะคะสวัสดีค่ะ